การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบบ่อยในผู้ป่วยเบาหวาน ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงเป็นเวลานาน สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในปัสสาวะ โดยเฉพาะในกระเพาะปัสสาวะและไต ผู้ป่วยมักมีอาการปวดแสบขณะปัสสาวะ ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะมีกลิ่นเหม็น หรือมีเลือดปน ในกรณีรุนแรงอาจมีไข้สูงหรือปวดบริเวณส่วนหลัง ด้านล่าง ซึ่งต้องรีบรักษาอย่างเร่งด่วน อันตรายมากขึ้นนะคะ หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที การติดเชื้ออาจลุกลามไปยังไต ทำให้เกิดภาวะไตวาย หรือการติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้ ควรควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ดี ดื่มน้ำให้เพียงพอ รักษาสุขอนามัยส่วนบุคคล หากพบอาการผิดปกตินะคะ ควรไปพบแพทย์ทันที เพื่อรับการรักษาที่เหมาะสมค่ะ การใส่ใจดูแลสุขภาพทางเดินปัสสาวะเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการปกป้องภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงนี้ค่ะ การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยเบาหวาน แต่สามารถป้องกันได้หากคุณใส่ใจควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และดูแลร่างกายของคุณอย่างถูกต้องค่ะ อย่ามองข้ามสัญญาณที่ผิดปกตินะคะ ควรพบแพทย์ทันทีเพื่อป้องกันสุขภาพทางเดินปัสสาวะ และป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงค่ะ